ตัวนี้เป็นไฟฉายส่องหินส่องหยกนะครับคุณลูกค้าก็ตัวนี้จะคนละแบบเนาะผมมีอยู่2กล่องก็จะมี2แบบนะครับแต่ละแบบก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับว่าความแตกต่างของสินค้ามันเป็นยังไงเนาะก็ตัวนี้ผมจะอธิบายคุณลูกค้าก่อนว่าตัวนี้เราจะมี3สีนะครับจะมีสีนี้นะครับที่เป็นสีเทาแล้วก็มีสีดำแล้วก็เป็นสีแดงทุกครั้งที่ส่งให้ผมจะทำการคลาสสินค้านะครับแต่ผมจะขออนุญาตเริ่มต้นที่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอเก็บแยกกล่องออกก่อน ก็ตัวสินค้าที่ผมจะให้คุณลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้เขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะมีหัวแถมมาให้นะครับเป็นหัวปรับย่อขยายตัวไฟนะครับก็ถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับนะครับไฟก็จะกระจายแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดเราปรับไฟก็จะถูกบังคับให้อยู่ในรูปแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราถอดออกถอดได้นะครับไฟก็จะกระจายแบบนี้แต่ถ้าเกิดเสียบเข้าไปไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็เหมือนกับการบีบแสงให้เล็กลงนะครับตัวนี้จะมีหัวปรับของไฟนะครับสำหรับตัวนี้นะครับข้อดีคือตรงนี้แต่เขาจะมีไฟแค่2สีคือจะมีไฟสีนี้นะครับ ไฟที่เป็นสีขาวสีขาวสีนี้กับ แต่ตัวนี้ปรับได้2ระดับนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้กดค้างไว้นะครับ แล้วก็จะกลายเป็นสีส้มแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับได้อีกระดับหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับทุกตัวของเรามีสายชาร์จให้นะครับเป็นสายชาร์จ USB ตัวนี้คุณลูกค้าสามารถหาซื้อได้นะครับมีตามร้านทั่วไปนะครับสายหัวนี้นะครับมีทั่วไปเลยสามารถหาซื้อได้ แล้วก็ตัวไฟตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานให้ดูในคลิปในตัวถัดไปนะแต่ผมขออนุญาตแนะนำตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นส่องอัญมณี ส่องอัญมณีก็เหมือนกับพวกส่องพวกเป็นพวกพลอยนะครับเป็นพวกเพชรพวกพลอยตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เพราะมีไฟ2แบบอันนี้จะมี UV 395 กับ 365 นะครับ UV ค่อนข้างร้อนนะครับก็เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะว่าคุณลูกค้าจะเห็นความต่างของสียังไงนะครับอันนี้คือจะเป็นสีนี้ขออนุญาตนะครับพอดีของตก ก็อันนี้นะครับอันนี้ไฟหลอดไฟจริงๆจะเป็นไฟสีขาวนะครับแต่พอมันโดนสีขาวตัวนี้มันจะกลายเป็นสีนี้ซึ่งผมแนะนำให้คุณลูกค้าไปส่องพวกเพชรได้นะครับตัวนี้สามารถส่องเพชรได้จะเป็นตัวนี้นะครับภาพอาจจะไม่ชัดนะผมต้องขออภัย แล้วก็ตัวนี้จะมี2สีนะครับก็เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูในคลิปในตัว วิดีโอ เดี๋ยวลูกค้าดูไปเรื่อยๆนะครับสามารถเลื่อนได้นะถ้าเกิดช้าก็ตัวนี้จะเป็นไฟสีขาวแต่ตัวนี้จะไม่มีหัวปรับมาให้นะครับ จะเป็นสีขาวสีส้มนะครับอยู่ในหลอดเดียวกันคือตัวนี้มี4สี ตัวนี้มี4สีแต่ตัวนี้จะมีแค่2สีจะมีสีขาวกับสีส้มนะครับแต่ส่วนมากเวลาเราไปตรวจพวกหินพวกหยกเราจะใช้แบบนี้เพราะตัวนี้มันจะมีแบบเป็นตัวที่เป็นเหมือนกับตัวนี้ให้นะครับแล้วก็อย่างคนรุ่นเก่าเนาะก็จะอย่างพ่อผมจะชอบเหน็บเอวก็จะมีตัวนี้เหน็บเอวให้นะครับเพราะจะได้หยิบง่ายเนาะเวลาส่อง แล้วก็ถ้าเกิดกระโดดมารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็จะมีไฟ ตัวไฟอยู่ด้านนี้ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ ทุกตัวมีเปอร์เซ็นต์บอกตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์บอก เมื่อกี้เปอร์เซ็นต์ลดแล้ว 1% นะครับ ที่เราใช้มา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Type C นะครับ Type C สามารถใช้ของ Android ได้ทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น Type C ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวจอที่เป็นตัวกลมแบบนี้นะ กลมแบบนี้นะ แบบนี้นะครับ ตัวนี้มี USB แถมให้ทุกตัวนะครับ ก็ที่ผมเจอแต่ผมยังใช้กับของตัวของตัวรูปไอ้นั่นไม่ได้นะครับ ของที่เป็น II นะครับ ตัวยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของ Android ทุกตัวใช้ได้หมด ในระบบของ iOS ยังใช้ไม่ได้นะครับ ที่เป็นสายชาร์จตัวนี้ เท่าที่เช็คดูนะครับ ยังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวผมให้คุณลูกค้าต่อไปผมจะทำการแบบ เทียบส่องกับตัวที่เป็น หินให้ดูนะครับ เดี๋ยวยังไงลองดูเนาะ แต่ตัวนี้ผมต้องบอกคุณลูกค้าก่อนเพราะว่ากำลังไฟเขาสูง ตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ 20,000 วัตต์ อันนี้นะครับ ตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ 20,000 วัตต์ แล้วก็ตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ 12,000 วัตต์นะครับ ไฟค่อนข้างจ้านะ เดี๋ยวผมจะเช็คกับหินที่เป็นหินแม่น้ำที่ผมเอามาจากห้วยให้ดูนะครับ พอดีมีโอกาสได้ไปเก็บหินมานะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้คุณลูกค้าลองดูนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมพอดีผมได้หินตัวนี้มานะครับ อันนี้เป็นหินที่ผมไปเก็บมาจากแม่น้ำนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความหนา บางทีลูกค้าอาจจะตลกนะ ลูกค้าอาจจะหัวเราะว่ามันจะยังไง มันจะได้ มันจะอะไรไหม แต่คือด้วยความหยกที่เขามีเนื้อที่บางครั้งเขาบางนะครับ เราสามารถส่องทะลุได้เลย แต่ผมจะเริ่มแบบนี้นะครับ ผมจะเริ่มจากที่เป็นเพชรก่อนนะครับ โดยเราจะใช้ไฟฉายตัวนี้นะครับในการส่องนะ อันนี้ที่ผมแจ้งครั้งแรกนะครับ ว่าเป็นไฟฉายส่องเพชรนะครับ ที่แบบว่าเราจะดูฟลูออเรสเซนต์ในเพชรเนาะ ถ้าเกิดผมพูดไม่ผิด อย่างตัวนี้ครับ เห็นใช่ไหมครับ บางเม็ดก็จะมีความหนาความจางไม่เท่ากันนะครับ แต่เราสามารถใช้ไฟฉายตัวนี้ส่อง อันนี้จะส่องแค่พื้นฐานนะครับ ก็จะมีไฟ2สีเนาะ อันนี้นะครับ แต่สมัยก่อนเราจะใช้ตัวนี้ในการตรวจ แต่ตัวนี้ตรวจถ้าเกิดแสงจ้ามากอาจจะตรวจเห็นได้ไม่ชัดนะครับ อาจจะเห็นได้แค่บางเม็ดเนาะ อย่างตัวเนี้ย เราจะเห็นได้แค่สีจางๆบางเม็ด อันนี้นะครับ ก็อาจจะเห็นได้แค่สีจางๆบางเม็ดเนาะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณลูกค้าไปตรวจหินใช่ไหมครับ ผมเริ่มจากตัวนี้นะ แต่ตัวนี้จะไม่มีตัวบังคับแสงมาให้นะครับ ก็ลองดูนะ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหินนะครับ อันนี้เป็นหินตันๆเลยนะครับ เวลาส่อง เวลาเราเช็คหยกก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูนะ แต่ตัวนี้มันตัน หินบางครั้งหรือว่าพวกอัญมณีบางทีจะมีเป็นแบบนี้นะครับ จะตันนะ มันจะแสงมันจะไม่ได้ว่ามันจะโปร่งทั้งก้อนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถเช็คค่าความทะลุของแสงได้แบบนี้นะ ที่จะแนะนำนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นเนาะ เนี่ยตัวนี้เป็นตันจริงๆนะครับ ตัวนี้คือตัน แต่จะมีบางช่องที่มันไม่ตันนะครับ บางช่วงแบบนี้นะครับ อันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูตัวนี้เลยนะครับ จริงๆอยากให้คุณลูกค้าได้เห็นแบบชัดๆ ตัวนี้ตัน มันจะมีอยู่ นี่นะครับ อันนี้คือเราส่องแบบนี้เลยนะ ก็ปรับไฟได้2แบบนะครับ อันนี้คือสีส้ม อันนี้คือสีส้มนะครับ ปรับไฟได้4ระดับนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับ การใช้งานอ่ะ บางครั้งลูกค้าอาจจะตลกนะครับ บางครั้งว่า เอ๊ะ ทำไมผมต้องเอาตัวนี้ขึ้นมา จริงๆผมอยากให้คุณลูกค้าลองสังเกตดูดีๆนะ อย่างเม็ดเนี้ยครับ เขาจะมีบางช่วงที่มันจะมีช่วงเปิดอยู่ ไม่ใช่เปิด ช่วงเปิดนะครับ อย่างนี้เห็นใช่ไหมฮะ จะมีช่วงเปิดที่ให้เราสามารถ คือถ้าเกิดนอกกล้องอ่ะมันเห็นชัดนะครับ คือถ้าเกิดคนดูเป็นเราเทียบลงไปแบบเนี้ย เราจะรู้เลย เราจะสามารถเห็นได้เลย อย่างตัวเนี้ยสีตันนะครับ ด้านเนี้ยสีตัน แต่ด้านเนี้ยมันจะมีช่วงเปิด จะมีช่วงที่เขาเรียกว่าน่าจะใสอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปเช็คได้นะครับ ก็อย่างตัวเนี้ยผมใช้ไฟสีส้มอยู่นะ แต่ผมปรับเป็นไฟสีขาวนะครับ คุณลูกค้าเอาไปใช้ คุณลูกค้าต้องเอาไปชาร์จก่อนนะครับ ชาร์จให้เต็ม 99 ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นไข่นะ จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับอันนี้นะครับ ก็ผมจะใช้อยู่ได้ประมาณนี้นะ นี่นะครับ ตัวนี้จะมีสีขาว ไม่ใช่สีขาว สีเทาตัวนี้นะครับ แล้วก็สีแดง แล้วก็สีดำ ก็จะคลาสสีส่งให้นะครับ แล้วก็จะมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เราจะใช้ไฟสีขาวส่องก่อนนะครับ ตัวนี้ไฟค่อนข้าง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 12,000 วัตต์ แล้วก็ตัวนี้มีหัวปรับได้นะครับ แต่ผมจะใช้แค่หัวเดียวนะครับ จะเอามาเทียบแค่หัวเดียวนะ จะเป็นหัวนี้นะครับ ก็จริงๆสามารถใส่ได้ด้วยกันได้เลย2หัวนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ตัวหัวตัวปรับก็จะประมาณนี้นะครับ คือบางครั้งแสงไฟมันจ้าจนเราไม่สามารถที่จะ จนแบบว่ากล้องโทรศัพท์ผมไม่สามารถที่จะมองเห็นแบบนี้ได้นะครับ คือแสงมันจ้าไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดสีตันมันจะเป็นแบบนี้ สีตันคือยังมันก็คงจะแบบมันไม่สามารถที่จะแบบ ทำให้เป็นขาวได้เลยทั้งหมด แต่ถ้าเกิดแบบตัวนี้ครับ คือมันสามารถส่องทะลุได้เลยนะครับ สามารถส่องเห็นด้านในได้เลย แบบนี้นะครับ อันนี้นั้นตัวนี้คือยังไม่ได้ใส่ตัวที่เป็นเหมือนกับตัวปรับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ตัวปรับนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อน ก็เดี๋ยวใส่ตัวปรับด้านหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้เนาะ อันนี้ที่เป็นตัวปรับนะครับที่ใส่แล้ว แสงก็จะถามว่ามันจะบังคับแสงเนาะ แต่ถ้าเกิดมองในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าเราจะสามารถมองเห็นได้เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขออนุญาตจับแบบนี้ จะให้เขาโฟกัสนิดนึงนะครับ เราจะเห็นรอยแตกที่เป็นเกล็ดหิมะที่อยู่ด้านในใช่ไหมครับ ลองดูนะแบบนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนกับเป็นเกล็ดหิมะที่อยู่ด้านในแบบนี้นะ เราจะเห็นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลยนะครับ แบบนี้นะ อันนี้คือเราปรับแสง ตรงหัวสามารถถอดได้นะครับ บางทีแสงเขากระจายนะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ตัวนี้ในการปรับแสง แล้วก็เวลาเราไปตรวจ บางคนจิ้มอย่างนี้เลยนะครับ จิ้มแล้วเราก็จะสามารถเช็คได้ ถ้าเกิดเขาตันเราจะไปเห็นเป็นแบบนี้ ตันมันจะแสงมันจะไม่กระจาย แต่ตัวเมื่อกี้นี้ อันนี้จะมีจุดที่ว่าเขากระจายได้แบบนี้นะครับ เห็นเนาะ จริงๆอยากอธิบายให้คุณลูกค้าลองเข้าใจดูนะครับ ว่าวิธีการใช้งานคือการใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับ การใช้งานไม่ยุ่งยากก็แค่เปิดแล้วก็ส่องได้สำหรับท่านไหนที่จะใช้งานนะครับ ก็ยังไงฝากให้ลองเข้ามาดูเนาะ ตัวนี้ผมก็จะเทียบทั้ง2ตัวเลย อย่างตัวนี้นะ อย่างตัวนี้นะครับ บางท่านอาจจะตลกเนาะว่า เอ๊ะ ทำไมทำแบบนี้ จริงๆอยากให้ดูอย่างเงี้ยครับ เพราะบางจุดเราสามารถที่จะส่องได้ เพราะบางพลอยบางตัวเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีจุดขาวๆตรงนี้นะ แบบนี้นะครับ แบบนี้ อย่างตัวนี้เขาสามารถบังคับแสงได้ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นสีส้ม สีส้มจะเป็นตัวนี้ นี่คือสีส้มนะครับ สีส้มปรับได้2ระดับเหมือนกันนะครับ ก็ไฟฉายไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยที่ผมเอามาส่องให้ลูกค้าดูนะ แต่ตัวนี้จะมีแค่เป็นเหมือนกับตัวนี้จะเป็นรูบังคับแสงนะครับ ตัวนี้จะส่องได้ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ จริงๆเขาค่อนข้างที่จะกระจายได้เยอะมาก ในกล้องอาจจะมองเห็นได้แค่เป็นบางจุดนะครับ อันนี้ผมบังคับแสงได้ ทั่วลูกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอยู่2แบบนะครับ ไฟฉายส่องหินของเราที่มีณตอนนี้นะครับ ก็สายชาร์จพวกนี้คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะว่าจะซื้อหายาก คุณลูกค้าเข้าแอปส้มแอปฟ้ามีหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะไอที่เป็นไฟฉายไอตัวที่เป็นหัวชาร์จตัวนี้ครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับ